ตอนที่210นักเล่านิทานรินสุรา หลับตาเล่าเรื่อง สิ่งใดเรียกว่าตระกูลใหญ่กิจการใหญ่โต สองพี่น้องมู่หลงเดินเข้าจวนเป่ยเหลียงอ๋อง ถึงได้ทราบว่า สิ่งใดคือเข้าจวนอ๋องลึกล้ำดั่งสมุทร เมื่อพวกเขาได้เห็นทะเลสาบข้างศาลาสดับคลื่น ต่างสูดลมเย็นเข้าปากอย่างตื่นตะลึง เคราะห์ดีงานเลี้ยงช่วงเย็นจัดอย่างเล็กๆพอๆกับงานเลี้ยงของพ่อค้าวานิชทั่วไป ไม่ได้จัดใหญ่โตอย่างตั้งเรียงหม้อสำริด สีเฟิ่งเหนียนนั่งข้างสีเซียว กินดื่มอย่างมูมาม หยวนจั่วจงและฉู่ลู่ซันก็มีคุณสมบัติเข้าร่วมงานเลี้ยง คนหนึ่งถือจอกสุราละเลียดดื่ม อีกคนแทะเนื้อเป็ดอ่อนนุ่มอย่างระวัง มู่หลงอูจูจิตใจวูบไหวนับตั้งแต่เดินเข้าจวนเป่ยเหลียงอ๋อง กินอาหารอย่างเหม่อลอยสองแก้มก้นไม่กล้านั่งแนบที่นั่ง สีเซียวคีบกับแก้มให้สีเฟิ่งเหนียนเป็นครั้งคราว ระหว่างนั้นเอ่ยเสียงเบาว่า หากจือหูยังอยู่ ไม่มีวันถึงคราวข้าคีบกับแก้มให้เจ้าแล้ว สื้อจื่อที่เอาแต่ก้มหน้าชะงักไปเล็กน้อย ก่อนเคี้ยวอาหารแก้มตุย หลังแยกย้ายแล้วย่อมมีพ่อบ้านนำเผยนันเหวยและอาคันตุกะอื่นไปยังที่พัก หลังสีเฟิ่งเหนียนอาบน้ำชำระกายาในอุทยานอู่ทงแล้ว ก็บิดขี้เกียจอย่างปลอดโปร่งสบาย บรรดาสาวใช้มีหงสู่เป็นผู้นำ เมื่อเห็นสีเฟิ่งเหนียนถือดาบปักเหมันก็จู้ปากอุทานอย่างตื่นเต้นเราไม่เคยพบเคยเห็น สีเฟิ่งเหนียนยิ้มอย่างอบอุ่นจริงใจ จับแก้มของแต่ละนาง ก่อนออกจากอุทยานไป มาถึงนอกศาลาสดับคลื่น ผลักเปิดประตูใหญ่ขึ้นไปยังชั้นสาม พบใบหน้าจิ้งจอกขาวซึ่งกำลังยืนบนบันไดค้นหาคัมภีร์เคล็ดลับ ร้องทักเสียงหนึ่ง ใบหน้าจิ้งจอกขาวกระโดดลงจากบันได สองคนสบตากัน ไม่มีผู้ใดเปล่งคำ บรรยากาศทั้งไม่อบอุ่นไม่ซาบซึ้ง ทว่าเช่นนี้ประเสริฐยิ่ง ไม่เช่นนั้น สองบุรุษอกสามศอกดวงตาหยาดเยิ้มเปี่ยมอารมณ์ สีเฟิ่งเหนียนคาดว่าคงได้ขนลุกขนตั้งทั้งตัว มีมู่หลงถงหวงเป็นตัวอย่างก่อนหน้า เดือดร้อนสีเฟิ่งเหนียนเมื่อเผชิญหน้าใบหน้าจิ้งจอกขาวแล้วออกจะแปลกพิกล หนันกงผูเยี่ยเก็บสายตากลับมา กลับไปหาคัมภีร์เคล็ดลับเล่มนั้นต่อ สีเฟิ่งเหนียนเห็นใบหน้าจิ้งจอกขาวไม่มีทีท่าจะทักทาย ได้แต่หาหัวข้อกล่าวว่า ข้าพบเฉินอีแล้ว เลิศล้ำนคราสุคนฟ้าอย่างยิ่ง เฉินอีพ่อแม่นางไม่ต้องทำนายก็ล่วงรู้อนาคต รูปโฉมเรียกได้ว่า มัจฉาจมวารีปักษาตกนภา ใบหน้าจิ้งจอกขาวถามเสียงเบา ชิงตัวกับจวนเป่ยเหลียงอ๋องแล้วหรือ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยหยันตนเอง เปล่า ถูกกลุ่มที่เร่งรุด800ลี้จากนครหลวงมาพร้อมพระราชสวนีชิงตัวไปแล้ว ไม่เช่นนั้น ข้าจะให้นางได้เห็นว่าสิ่งใดคือเหนือภูเขายังมีภูเขา เหนือฟ้ายังมีฟ้า ใบหน้าจิ้งจอกขาวขมวดคิ้ว หันไปมองสื้อจื่อปากไม่มีหูรูด มุมปากหยักยก ไร้ซึ่งความเพลิดเพลิน แต่เปลี่ยมรังสีสังหาร ทำให้ผู้คนขนลุกซู่เย็นวาบถึงกระดูก รับต้าหวงถิง8ส่วนก็คิดว่าตนเองเป็นวัชระไม่เสื่อมสลายเข้าจริงแล้วหรือ คราวนี้ปุเลงมาคืนปักเหมัน บ่งเป็นในให้ข้าฟันเจ้าสักครั้งหรือ ว่ามาเถอะ ฟันกี่ครั้งถึงพอใจ สีเฟิ่งเหนียนวางปักเหมันไปด้านหลังช้าๆยิ้มกระดากเอ่ยว่า ข้าก็แค่อยากสยบความโอหังของสตรีที่คิดว่าตนเองสูงส่งเท่านั้น ใบหน้าจิ้งจอกขาวมองสื้อจื่อผู้กำลังกินปูนร้อนท้อง ถามว่า ข้าสนิทกับเจ้าหรือ สีเฟิ่งเหนียนขบคิดปัญหานี้อย่างจริงจัง จากนั้นเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงจริงใจไม่มีใดเกิน เจ้าไม่สนิทกับข้า ข้าสนิทกับเจ้ายิ่ง แบบนี้ได้หรือไม่ หนันกงผูเยี่ยหมุนตัวมา มุมปากหยักยกเป็นวงโค้งรำไร น้ำเสียงเย็นชา มีความกล้ายิ่ง มิน่า ตอนนี้ทั้งเป่ยเหลียงล้วนกำลังประจบสอพอเตี้ยนเซี่ย สีเฟิ่งเหนียนคนถอยได้ใจกำเริบเสิบสาร หัวร่อแห่ๆเอ่ยว่า ชมผิดไปแล้วชมผิดไปแล้ว ก็แค่อดกลั้นมาหลายปี ต้องหาโอกาสยั่วพวกบัณฑิตที่เลื่องชื่อพ่อด่าทอข้าบ้างสิ ใบหน้าจิ้งจอกขาวสายหน้าอย่างจนใจ สีเฟิ่งเหนียนสอบถามอย่างสงสัยใคร่รู้ เมื่อใดขึ้นชั้นสี ใบหน้าจิ้งจอกขาวกวาดตามองรอบตัว เอ่ยว่า อีกไม่กี่วันนี้แล้ว สีเฟิ่งเหนียนทอดถอนใจ ชาตินี้ไม่มีหวังไล่ตามเจ้าแล้ว ใบหน้าจิ้งจอกขาวคราวนี้ไม่ค่อนแคะ กลับเอ่ยเสียงเรียบว่า เขตขั้นสูงต่ำนับประสาอันใดกัน นอกจากหวังเซียนจือ ผู้ใดกล้ากล่าวว่าเอาชนะหลี่ตังซินที่รั้งอยู่ในเขตขั้นวัชระมาโดยตลอดได้ หานเตียวซื่อในวังหลวงใช้ดัชนีอัศจรรย์สังหารปรากฏการณ์ฟ้า เป็นที่ยอมรับกันอย่างไกลๆว่าพอจะเอาชนะหลี่ตังซินได้ แต่บุคคลในสามศาสนา ส่วนมากมักกำหนดระดับเขตขั้นเลยเถิด หากกล่าวถึงเพียงการสังหารคนต่อกรศัตรู อย่างน้อยต้องลดลงมาหนึ่งเขตขั้นถึงสอดคล้องกับความเป็นจริง ดังนั้นส่วนหยวนจิ้งเฉิงสำเร็จอริยปาฐบนที่ราบหิมะ ยังทำได้เพียงตกตายพร้อมส่วนหยวนต้าผานมหาปรากฏการณ์ฟ้า แน่นอน ลาหัวโล้นบัณฑิตหรูและนักพจน์ ที่ร้ายกาจที่สุดก็คือปาก อยู่ดีไม่ว่าดีก็ประกาศเปล่าๆว่าจะทำรงมรรคาแทนสวรรค์ ต่อสู้ไม่ไหวก็ไม่เป็นอันใด พอเข้าใจได้ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเจือน เคราะห์ดีเจ้าไม่ใช่สตรี ไม่เช่นนั้น ปากคอเราะร้ายเช่นนี้ ผู้ใดจะแต่งกับเจ้า ใบหน้าจิ้งจอกขาวไม่แยแสสีเฟิ่งเหนียน สอดแทรกวาจาขบขัน เหยียดแขนมาตรงๆ สีเฟิ่งเหนียนลังเล อย่างหน้าหนาไร้ยางอาย ข้าพึ่งพาอาศัยปักเหมันมานับปี ต้องนอนกอดทุกคืน เกิดความผูกพันลึกซึ้งแล้ว อีกอย่างหากเจ้ารังเกียจว่าปักเหมันแปดเปื้อนความหยาบกระด้างสามัญ ไม่สู้ ใบหน้าจิ้งจอกขาวไม่หดมือกลับ เพียงแต่จ้องเขม็ง รังสีฆ่าฟันรังสีอำมหิต ความเด็ดเดี่ยวทรงพลัง นี่ถึงเป็นยอดคนแย่งชิงความเป็นยอดแห่งยุทธภพในอนาคต มิน่าหลี่ฉุนกังมองว่าใบหน้าจิ้งจอกขาว นั่งแท่นตกปลาสูงสดอย่างมั่นคงในมรรคายุทธ อายุอานามน้อยๆก็เห็นเทพเซียนปัตตภีเป็นสมบัติในย่าม สีเฟิ่งเหนียนยอมรับว่าห่างไกล18ถนน แถมยังขั้นด้วยร้านซาลาเปา ร้านขนม เหลาสุรา หอคณิกาอีก เทียบกันแล้วก็น่าโมโห สีเฟิ่งเหนียนที่เพิ่งถูกชมว่ามีความกล้ารีบโยนปักเหมันข้ามไป หมุนตัวได้ก็แผ่นแนบขึ้นบันไดไปชั้นบน ใบหน้าจิ้งจอกขาวรับปักเหมันมา เอียงคอมองก่อนยิ้มไม่เปล่งวาจา สีเฟิ่งเหนียนขึ้นมาถึงชั้นบน คุกเข่านั่งหลังตรงต่อหน้าหลี่อี้ซัน ซึ่งป่วยหนักร่างยิ่งผอมแห้ง หลี่อี้ซันกำลังเขียนอักษรด้วยพู่กันขนแข็ง ครึ่งชั่วยามต่อมาก็เงยหน้าขึ้นช้าๆเอ่ยว่า คัมภีร์เคล็ดลับของตระกูลซวนหยวน สะสางเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นันกงผูเยี่ยด้านล่างออกแรงไม่น้อย ระหว่างเอ่ยคำ สีเสียวก็ถือกาสุราขึ้นมาสองใบ นั่งขัดสมาธิลง แยกวางชามสุราที่วางซ้อนทับกันสามใบออก รินสุราจนเต็มปริ่ม ขอเพียงได้ดื่มสุรา หลี่อี้ซันจะไม่เอ่ยวาจา ดื่มมดเขียวที่ชาวบ้านครึ่งค่อนตลาดล้วนซื้อหาได้หมดไปหนึ่งกา หลี่อี้ซันมึนเมาเล็กน้อย เห็นว่าเหลืออีกเพียงครึ่งกา ก็โบกมือไล่แขก สองพ่อลูกสบตากันแล้วยิ้ม ลุกขึ้นจากชั้นบนสุดไป หลี่อี้ซันลินชามเล็กให้ตนเอง เอ่ยพึมพำว่า แผ่นดิน แล้วกอกดื่มหมดชามนั้น รินอีกชามเอ่ยว่า สาวงาม แล้วดื่มจนสิ้น จากนั้นก็ตามด้วยจงรักภักดี ราชันขุนนาง ชนชิว ยุทธภพ ล้วนลงท้องพร้อมสุรามดเขียวร้อนแรง สุดท้ายเมาไม้ฟุบหมอบบนโต๊ะตัวนั้น สีเฟิ่งเหนียนและสีเซียวมาถึงยอดเขาอันหนาวเย็นพ่อลูกสนทนากันอย่างลับๆคนนอกไม่อาจรู้เนื้อหาได้แม้แต่น้อย เช้าตรู่วันถัดมา สีเฟิ่งเหนียนเดินทางไปเขาบูตึง นั่งเหม่อลอยใกล้ๆกับเต่าแบกศิลาบนยอดเขาเสี่ยวเหลียนฮา แหงนหน้ามองฟ้าอยู่เนิ่นนาน สุดท้ายสองมือปิดกุมใบหน้า ควบขี่อาชากลับเข้าเมืองอย่างเงียบๆผ่านร้านขายเนื้อซึ่งปิดกิจการไปแล้ว แน่นอนว่าไม่ได้เห็นแม่นางน้อยหน้าบึ้งตึงไม่ว่าต่อลูกค้าผู้ใด วันที่ 28 เดือน 12 ปีนี้ สีเฟิ่งเหนียนเป็นตัวแทนสีเซียวไปเคาะระฆัง108 ครั้งยังอารามแห่งพระกสิติคันพระโพธิสัตว์ ยามพลบค่ำเทศกาลหยวนเซียว ทุกบ้านต่างแขวนโคมสีแดงสดใส สื้อจือและสตรีหลายนางที่มีฐานะแตกต่างกันออกจากจวนไปผ่อนคลายจิตใจ ผิดจากที่คาดการ ครั้งนี้ใบหน้าจิ้งจอกขาวติดตามไปด้วย แต่ไม่ได้มุ่งไปทางตลาด เพียงเลือกเหลาสุราที่สงบห่างไกล ขึ้นชั้นสองสั่งขนมประณีตหลายอย่างแล้วให้เสี่ยวเอ้ออุ่นสุราเหลืองให้ ชั้นหนึ่งมีปู่หลานคู่หนึ่งเลี้ยงชีพด้วยการเล่านิทาน ชายชราตาบอดเคาะแผ่นไม้พลางเล่าเรื่องด้วยเสียงกังวาน เด็กหญิงใบหน้าสู้ผอม ผิวพรรณอมเหลืองนั่งบนม้านั่งเล็กตัวหนึ่ง คอยดีดผีผาประสาน ผีผาคุณภาพชั้นเลว ฝีมือไม่คล่องแคล่ว ห่างไกลไม่อาจเรียกว่าไพเราะ เมื่อสื้อจือเตี้ยนเซี่ยเริ่มดื่มสุรา นักเล่านิทานตาบอดเพิ่งเล่าเพียงตอนเบิกโรง กล่าวว่าชายาเป่ยเหลียงอ๋องสวมชุดขาวลั่นกองรบอย่างไร เนื่องพ่อเหล่าสุราอยู่ห่างไกลออกมา ตอนนี้ราษฎรล้วนเดินเที่ยวชมเทศกาลโคมไฟในเมือง ลูกค้าบนชั้นหนึ่งจึงมีอยู่บางตา ชั้นสองยิ่งซบเซา สีเฟิ่งเหนียนนั่งดื่มสุราตรงกันข้ามกับใบหน้าจิ้งจอกขาว คิดคิดแล้วก็กวักมือเรียกเสี่ยวเออ มอบสุราเหลืองอุ่นร้อนให้ปู่หลานคู่นั้น สุราส่งถึงชั้นหนึ่ง ชายตาบอดบอกบางอย่างแก่หลานสาว เด็กน้อยอุ้มผีผาลุกขึ้นยืนโค้งคำนับมาทางชั้นสอง ชายตาบอดขอยืมตั่งไม้จากเหลาสุรามาวางชามสุราไว้ด้านข้าง เล่าถึงตอนสนุกก็ยกชามสุราขึ้นจิบหนึ่งคำ เล่าถึงเสียงเกือกม้าแห่งเปยเหลียง เล่าถึงควันสัญญาณหมาป่าแห่งชุนชิวลุกโหมสี่ทิศ โดยไม่รู้ตัวสุดท้ายเล่าถึงสื้อจือเปยเหลียงและริมน้ำกวางหลิง สีเฟิ่งเหนียนนั่งฟังชายชราหลับตาเล่านิทาน สีหน้าไร้อารมณ์ อาจเพราะต้องสอดประสานกับอารมณ์ขึ้นลงยามเล่านิทานของท่านปู่ เด็กหญิงดีดผีผาอย่างกินแรงยิ่ง หน้าแดงไปถึงใบหู พละกำลังไม่เพียงพอ ชายตาบอดหลังตั้งสติได้ก็เหยียดมือสั่นเทาออก ลูบศีรษะหลานสาว จากนั้นยื่นมือไปยกสุราขึ้นดื่ม ลองแกว่งดูถึงรู้ว่าว่างเปล่าเสียแล้ว จึงวางชามสุราลง ขบเม้มริมฝีปาก คล้ายรสสุรายังไม่ซ่านซา กลับไม่รู้สึกว่าไร้สุราแล้วเสียใจ เพียงแต่เอ่ยพึมพำว่า ทหารเก่าเปยเหลียงหานเหวินหู วันนี้คล้ายได้ดื่มความองอาจที่ลบเลือนไปตามกาลเวลา ช่างเป็นสุราประเสริฐเสียจริง